เรามันเข้าได้ไงวะ
ถ้าจอ
แล้วอยู่ไกลๆอ่ะ
เฮ้ย
อยู่คีย์บอร์ดอ่ะ
ไม่ใช่ ซ้อมมาบ่เนี่ยไปไปแอบซ้อมมาบ่เนี่ย
ไม่ได้แอบซ้อมครับ
เออ
มันอยู่ที่
เฮ้ย
นี่มันอยู่ที่หางคิ้ว
ไม่ครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ไหน มันอยู่ที่ไหล่ผม
เซนเซนเซนพี่น้องครับผม ท่านผู้ชมครับนี่คือวอลเลย์โชว์จากนุ๊กปายนะครับ ขอบคุณพี่ FC ทุกท่านนะครับหน้าจอด้วยหน้าเวทีด้วยนะครับ นี่สามสองหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าผมมาหลอกลวงประชาชน เดี๋ยวจะหาว่าผมมาเนี่ยเตรียมกันหรือเปล่าสาม สองหนึ่ง ขอขออนุญาตจบการโชว์ไว้เพียงทีนะ เพราะ ผม ผมไม่มั่นใจ
เฮ้ยน้องไปไหนครับ
โอ้โห จะเก๊กทำไม
ของจริง
อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้ไอ้โอ้โห ปึ๊บนี่คือนะครับอ่าโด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 จับเอาดีๆให้หน่อย โอเค เดี๋ยวว่าเตรียมเลยพื้นล่างง่ายไปสามสองหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ สาม สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เล็กๆน้อยๆ สาม สองหนึ่ง